ถ้าคุณชอบเผือกเราคือเพื่อนกัน
แต่ถ้าคุณข้าวโพดเราก็คือเพื่อนกันเหมือนกัน
ทำไมมันเอียงอย่างนี้อ่ะ
โอ้ข้าวโพดอะไรมันเอียงอ่ะดิ
เปลี่ยนชุดขับกลับไปใหม่
แต่ตายไปตายเซคนที่มารับอ่ะ
อุ้ย
ก็เป็นการ ส่งของที่ถูกต้องค่ะ ทะเบียนที่บ้านหมดที่บ้านนะคะต้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยต้องส่งทะเบียน บ๊ายบาย บ๊ายบายแต่ละคน
นุศราเล่นลูกจังหวะสองค่ะ แต่ว่าน่าจะไปโดนตะข่ายนะคะ <laughs> เขาคุยกันนะคะ
แซว
เพื่อนกัน
แซว
นุศราปลื้มจิตค่ะ
ครับ